โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคอนเดอร์ชาวบีชาวไวไชาวลิซิตี้ กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันที่31ธันวาคมนะครับคือวันสุดท้ายของปีนะครับทุกคนก่อนจะไปลุยกันนะครับทุกคนผมขออวยพรให้ทุกๆคนก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใครที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับทุกคนขอให้มีพระคุ้มครองและก็ผมคุ้มครองด้วยแล้วกันนะถ้าใครดูระหว่างเดินทางเนี่ยไม่เจ็บแน่นอนนะครับคือตาย <laughs> ไม่ออกเล่น ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่เดินทางเนี่ยก็ขอให้ปลอดภัยนะครับทุกคนโอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับทุกคนก็คือวันนี้น้องทุกคนมาหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีบ้านมาลีก็มาหมดเลยแล้วก็จะมีบ้านพี่แบงก์ก็คือ Infinity คือไม่ได้เจอกันนานแล้วก็เดี๋ยวแกมาสังสรรค์ด้วยนะครับ ไอ้ที่ผมจะพาไปดูเนี่ยคือจัดของกันอยู่แล้วเพื่อนผมก็เพิ่งมาแม่เพื่อนผมก็เพิ่งมาแม่แหม่มนะครับเดี๋ยวผมเดินไปเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแบบ อย่างนี้เลยป่ะหยอกเล่นมานี่มาเดี๋ยวพาไปดู
โอ้มาพร้อมกล้องเลยเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
กูจะหวัดดีแม่ก่อนไงแม่ยศใหญ่กว่ามึงแม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงแม่จัง แม่ครับทำไมไม่ค่อยลงคลิปเลยเหรอ
ฮะ
ทำไมแม่ไม่ค่อยลงคลิปเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ต้องถามไอ้ตัวดีเนี่ย
ทำไมครับแม่
มันไม่เคยว่างแม่เลย
ก็คือขี้เกียจ
ประมาณนั้นเลย
ไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมครับแม่
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่ใช่คือหนูป่วยและหนูท้องเสีย
นั่น
ที่ถามเพื่อนว่าต้องกินยาอะไร
มันอยู่แต่หน้าคอมครับแม่
จริง
ไม่เอาอะไรเลยใช่ไหม
ไม่
แล้วเพื่อนผมอะครับเขาไม่ค่อย stream เลยครับแม่เดี๋ยวนี้ทำไมครับ
ไม่รู้มันก็คือประมาณนี้นะ
อันนี้รายการเข้ารายการแม่ขายลูกเนาะ เอาต่อเลยครับแม่สนุกดีครับ
แล้วบอกว่าแม่แม่
ครับ
พี่มาลีไม่ stream งานเลยไปบอกให้พี่มาลี stream งานหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ว่าแล้วแล้วแม่โทรมาหากูปั๊บเลยฮัลโหลทำไมมึงไม่ stream แล้วทำแม่รู้ได้ไงเนี่ย
เด็กมันโทรมาบอกว่า
แล้วมันไปเอาเบอร์แม่มาจากไหน
เด็กเด็กโทรหาแม่ด้วย
ใช่ค่ะ
มันไปเอาเบอร์แม่มาจากไหน
แล้วมันโทรมามันเรียกว่าแม่อยู่ใช่ไหมครับ
แม่แหม่มครับผม FC แม่แหม่มนะครับ
อ๋อโอเค
FC นะครับว่าไงลูก
โอเคมันยังดีอยู่ยังดีอยู่
บอกว่า FC แม่แหม่มนะครับว่าไงลูกพี่มาลีไม่ยอม stream งานเลยหนีคนดูเนี่ยทำยังไงดีไปบอกพี่มาลีให้หน่อย stream งานผมจะขาดใจตายแล้วอะไรประมาณเนี้ย
โอ้
จะลงแดงตาย
แต่แม่ต้องลงคลิปด้วยนะต่อไปเนี่ย
มันไม่ยอมเนี่ยตัวเนี้ย
ทำไมอะแม่
อะไรแม่
ฮะ
โอ้ยนี่หน้ากล้องเฉยๆนะถ้าไม่หน้ากล้องกูยี่
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวพาแม่เข้าห้องก่อนเนาะแม่ก็เดินทางเหนื่อย
ไม่อีแกนี่มันแก่
อุ้ย
นี่คืออะไรอะเฮีย
อันนี้คือพวกจอแบบเต็มระบบนี่ไง
โอ้ยหลุยหล่อตลอดเลยไอ้สองตัวนี้แม่งหล่อตลอดเลย
หล่ออะไรดูดิ
ไอ้กูว่าสักทีมึงลองต่อยกันสักทีไหม
ไม่เอา
ได้นะได้นะผมเอานะลงเดิมพันคนละข้างไปเลย
เอาไหมเอาไหมไอ้หลุยมาเอา
ไอ้หลุยมาเคลียร์ดิ
ขึ้นมวยอ่ะ
เดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลองดู
ถ้าต่อยในเกมมาได้อยู่
มานี่ อ่ะ
เออเนี่ยไอ
มวยคู่นี้น่าดูนะ
เอาบ้าน Soyer กับบ้านสวยมากเอาไหม
เอาดิเอาไปดิ
ตัวมึงสูงกว่าด้วยนะเอาไหม
ไม่สู้คนไม่สู้
เอาไหม
เอาไหม
คนไม่เอาไม่เอา
มึงเอามันดิ
ไหนอะไม่มีปากหลามไม่มีปากหลามไม่มันไม่มีปากหลามมันไม่เอาเลย
อะไรนะ มัน ไม่ต้องไปต่อยมันนักมวยเก่า
กูเห็น
เฮ้ย
ไม่เอา
หมัดบัมเก่งนี่มาดิ
เอาดิเอาไหม
หมัดบัมเก่งเอาไหมเอาเลย
ยอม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 
แต่ว่าถ้ามีปากหลามเอาอยู่หลุยบอก
อันนี้ไปตกปลาไงเนี่ย
อันนี้เป็นตกปลากู
ไปตกมาอย่าง
ไปตกมาแล้วเมื่อวานนี้ไม่ได้สักตัว
เดี๋ยวดูพี่คุณนี่พาไปตกหน่อยดิอย่าไปตก
ได้เดี๋ยวไปตกเดี๋ยวไปตกก็เดี๋ยวเรารอทุกคนมาเพราะว่าอันนี้มันก็กำลังจัดงานกันอยู่เพราะงานออกมาเดี๋ยวมีร้องเพลงไหม
มี
ร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวหาเพลงใหม่เลย
มีเพลงอะไรบ้าง
หน้าตาไม่ทันสมัย เพลงของพ่อ
เอ้ยมาแล้วหรือเปล่ามาแล้วหรือเปล่า
รักเก่าเอ้ย
มาแล้วของขวัญมึงของขวัญมึงมาแล้ว
ไหนบอก
เอายัง
เห็นไหมไหนบอกของขวัญช่วย
เอาง่ายของขวัญอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะผมทำท่าให้ ของขวัญแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะแต่เป็นของที่ล้ำค่านะแต่เป็นของที่ล้ำค่ามากทุกคนอยากได้แบบนั้นหมดแต่ว่ามันช่วยก็อย่างเงี้ย ห่อจบ
ไม่กูก็ไปเปลี่ยนกับคนอื่นก็ได้กับน้องในบ้าน
มันก็เอาทั้งไปแลนั้นถามว่าดีไหมเปิดมาเขาเห็นเป็นเงินเขา
ก็เปลี่ยนแล้วอยากได้กูอยากจับไง
อ๋ออยากจับอันนั้นก็จับเหมือนกันอันนั้นก็จับเหมือนกัน
ได้หมดเลย
แต่เอางี้มึงกับกูจับได้ไม่เอากันโอเคป่ะโอเคเอาประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวผมไปจัดนู่นจัดนี่ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอทุกคนมา
มึงบอกว่ามึงจะไปจัดนู่นจัดนี่กูเห็นแต่มึงเดิน
ไม่สั่งการไงกูสั่งการเฮ้ยอย่างนี้ไง
โอ้โหดูมือเพื่อนผมอะไม่ด้านเลยอะดูดิ นิ่มอะจับไปนิ่มอะ
แต่สมองมันด้านไปแล้ว มันก็ต้องแบบอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เพื่อนแบบไม่เอาอะไรเลยแบบ รอกินไอ้อันเนี้ยฟังนะมันจะไม่ออกมานะถ้าไม่ตั้งเหล้าเต้าเบียร์ถ้ามันตั้งเหล้าเต้าเบียร์ปุ๊บมันออกปั๊บเลยนะโอ้โห ไม่เอาแล้วโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
แต่ต้องเก็บไว้ไม่แสดงว่าเสียใจ เมื่อเธอเลือกจะไป ฉันต้องทำยังไง เพียงหนึ่งคำคงฉุดรั้งเธอไม่ไหว คำว่ารักเธอ
มาเชียร์แล้วมาเชียร์แล้วซินมานี่ซินมานี่เชียร์พี่ตาหน่อยมาเชียร์ทั้งคู่เลยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเก่งมาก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 
ยามไปยืนกลางฝนตก หิมะโปโอ้โห โอ้โห ไม่เอาแบงค์พันได้ไหมอ่ะ อุ้ยผมครับ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ขอบคุณครับผมครับพี่ขอเอาคืนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้มองกันนั้นอยู่ครับโทษครับใจเย็นจังเลิกเจอช้าดาดานี่ดาแล้วใจเย็นจะกลัวว่ามา เจอหาไป
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะจับฉลากกันแล้วนะครับทุกคนก็มีทั้งหมด20ถึงไหม
20 คน20 คน21 คน มาดู
เอ้ย23ไอของกู24มันพูดอะไรเนี่ย ก็มีทั้งหมดมัน24นะครับทุกคนก็24คนเดี๋ยวเราจะ
มีรถเก๋งด้วยในนี้คันหนึ่ง
ไม่เอามาจากไหน
เอาจับไหมแม่
บอกกติกาก่อนเพื่อนบอกกติกาไปว่า
คือถ้าจับได้ของน้องดิวหรือว่าน้อง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อ๋อผู้ผิดถ้าจับได้ของ
แฟนมาด้วยกันอ่ะมึงกับกูจับด้วยกันได้ไหม
ได้
ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเออเนาะมึงกับกูแล้วก็แฟนทุกคนคู่ไหนคู่ไหนก็ห้ามได้กันห้ามจับแล้วก็
ทำไมอ่ะเพื่อน
ไม่ก็เขารู้กันแล้วไงหมายถึงว่าเขารู้ว่าของคืออะไร
อ๋อก็คือถ้าได้ของแฟน เฮ้ย <coughs> ขัดนะ
ไม่ขัด
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเอางี้กูให้มึงเป็นคนเดินทางมาบ้านอ่ะเป็นคนจับก่อนเลย
เฮ้ยของครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณ
จับก่อนจับคนแรกนะคนแรกนะ
เพื่อไม่เสียเวลาเนาะ
ได้คนแรกเอาใหม่เอาใหม่ได้นะ
เอาใหม่ก็เอาใหม่แล้ววะ
เอาใหม่ได้นะ
เอาอีกเลยวะ
เอาพอแล้วเดี๋ยวเสียเวลา
อันนี้แหละมักจะดี
เปิดเลย
ขอให้ได้ PR อุ้ยไม่ใช่
ทำเป็นไหมนี่
อุ้ย
อุ้ยมาแล้วเบอร์อะไร
อุ้ยเบอร์2
เบอร์2ของใครอ่ะ เบอร์2ของใคร
อันเล็กอันเล็ก
อันไหน
เล็กๆเลยซ้ายมือ
ด้วย
ซ้ายมือเลย
อุ้ยของใครอ่ะชื่ออ่านชื่อหน่อย
เปียก
เปียกมาเลยอ่ะเปียกมาเปิดเลยแกะให้พี่มาลีหน่อยดีใจดิได้ของน้องอ่ะดีใจ
เอาหน้าหน่อยที่กูขาย
ขอบคุณมากน้องพี่ได้ของน้องว่ะ โอ้
ยขาดทุนแล้ว
ได้ของไอ้เปียก
เปียกแกะให้พี่หน่อยแกะพี่มาลีหน่อยปีใหม่อ่ะ
อุ้ยห่ออย่างสวยเลยขอบคุณมากน้อง
หลับตาหลับตา
กูเห็น
อะไรอ่ะ กูว่าแล้วมันเป็นน้ำหอมกูว่าแล้ว ไอ้นี่มันอยู่บ้าน
ถือว่าโชคดีนะเพราะว่ามึงจะได้ฉีดไง
ใช่
อันนี้ของอะไรของดีออก็คือประมาณ 3,000 กว่าบาทหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับผมประมาณ 5,000
ถูกกินด้วยนะถูกกินด้วย
ดีใจหน่อยดีใจ
กูอยากได้ของไอ้เม่ง
ไม่มีทางหรอก
เก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมึงถือให้หน่อยถือให้เปียกจับต่อเลย
อุ้ยเบอร์9เบอร์9หรือเบอร์6
เลข9เลข9
เลข6ครับ
เลข9นี่นี่เลข9นี่
ไอ้เลข9พี่อาร์ตโอ้ยได้กันเอง
พี่อาร์ต
ได้อย่างนี้ได้ไหม
ได้เพราะไม่ใช่แฟนกัน
แฟนกัน
ไม่ใช่แฟนกันอ่ะ
ได้ของพี่อาร์ต
น้ำตาโตคนยังมึงจะขาดจากใจเห็นร้องเพลงคู่กันอยู่ อุ้ยใหญ่นะขอเป็นแบงค์พันเต็มเบ้ไปได้ไหม
ไม่ได้ของพี่อาร์ตนะ
คีย์บอร์ดอ๋อคีย์บอร์ดอ๋ออันนี้ 5,500 5,500ดีเก่งมากเก่งมากอ่ะต่อไปมึง โอเคครับพี่ โทษครับ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์5ครับนี่ กูอยากได้ของไอ้เหี้ยเหม่งที่ผ่าน
จะบอกแล้วของเล็กอะปีแล้วกูได้ของเล็กนะ
โอ้โหเอามา
โอ้ได้กันอีกแล้ว
กำไรเลยกำไรแล้วกำไรแล้ว
โอ้ยใหญ่เลย
ของดีเนี่ยของดีเนี่ยพี่จะหลับตาทำไม ผมถามพี่ดิ
กูว่าแล้วน้ำหอมอีกแล้ว
ครับ
ดีนะเนี่ย5,000ผมซื้อมาเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ฟิกจับต่อเลยอ่ะ
แล้วผมเป็นคนมือดีด้วย เนี่ยอันนี้
มา
เฮ้ยเบอร์3ของใครวะ
ของไอ้หลัง
เอาดีๆได้เบอร์3เดี๋ยวนะโอ้ย
1 2อ่ะ
ครับของใครเบอร์3อุ้ยดุยมานี่มาดุย
โอ้อะไรเนี่ยลำโพงมันเนี่ยรุ่นเนี่ย
เฮ้ยแต่มึงไม่มีลำโพงนะรุ่นเนี้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยลำโพง
ลำโพงอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้นี่ต่อคอมนะต่อคอมนะต่อคอมนะเนี่ย
กูไม่ต้องการกูไม่ต้องการ
ไม่มีอีกมี
โอ้มี2ตัวเอา power bank ด้วยใช่ป่ะ
เอาติดหลังไอโฟนไง
กูยอมเอาอันนี้ดีกว่านี่
ปีไม่ปีที่แล้วได้อะไร
ได้ปีที่แล้วได้ลำโพง
ปีนี้อะไร
โอ้ปีนี้ก็ได้ลำโพง
ไม่แต่มันต่อคอมได้ไง
เหี้ยกัน
เปิดเลย
กลับบ้านเรากลับบ้านเรา8
เป็นของพี่โจ
พี่โจมา
ได้ของพี่โจเว้ยได้ของพี่โจเว้ยอะไรเนี่ย
ลำโพง
เฮ้ยไม่ใช่ลำโพงมันคือตัวเปิดปิดไฟในบ้าน
อ๋อเอาไว้ใช้บ้านไว้ใช้บ้านพี่มาลีไง
ใช่เปิดปิดไฟได้
เปิดก่อน
ขอแก่เลยแล้วกันนะ
HomePod Nice 21ครับ
โอ้นี่เลยเอาไปเลยจ้า
ของใครของใคร
อุ้ยของนัท
ของใครของนัทโอ้โหได้ของนัท
เดี๋ยวมาแกะเลย
โอ้ย
โอ้ย Galaxy Tab
โอ้ยเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาไว้ดีเจ
ครับโอ้เป็นดีเจ
อันนี้มานี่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 
มาไหนๆก็ไหนๆแล้วมา
ที่รักดูดิ
นี่สดิษออยจริงรู้ทุกอย่าง
ขอให้ได้นะขอให้ได้ของมาลี
ขอให้ได้ของผัวตัวเองอ่ะ
แกก่อน
โอ้ยได้เลข4ผัวชอบ4เมียชอบ4 4แม่งอย่างเดียว
เฮ้ยพูดอยู่เลย
เฮ้ยอันเบลอเลย
โอ้ยของนุ่นของนุ่นของนุ่นเอาแฟนดุยมา
โอ้ย
เหรอปิ้งกระทะปิ้งย่าง
หมูกระทะ
ค่ะ
น่ากินนะเนี่ย
ใช่
20
ใครอะ
อะไร20รู้แล้ว
เฮ้ยขอยมึกขอยมึกขอยมึกมึกมา
อันนี้น่าจะเป็น airport อยู่ไหนจ้า airport สนามบิน airport มาแล้วจ้าเดานะจ้าน่าจะเป็นสนามบิน airport
แกะให้
ได้ไหนดูข้อมือดูข้อมือหน่อยเนี่ยจะได้เป็นคนมีเวลาเลยทีนี้
อ๋อโอ้เลโก้ไม่ใช่
G-Shock G-Shock
กูช็อกเลย
แกะเลย
หัวร้อนเลย
โอ้เบอร์19ของใคร
ของพี่อีฟ
โอ้ของพี่อีฟ
แกะหน่อยไอ้อีฟมาแกะ
มาแกะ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 
เพิ่งมาปีแรกต้องเป็นของดีถูกไหม
พูดอย่างนี้ผมคาดหวังเลยนะ
น้ำ อุ้ยอุ้ยมาแชร์อุ้ย อุ้ยขอบคุณครับ
ไม่ ลำโพงมีทุกปีจริง มาแชร์มาแชร์
แต่นี่ดีอันนี้ดีอันนี้ดีผมใช้อยู่
ฟังในรถ Nice. 6หรือ9
6
9
6 6 6 6เอาเปิดเลยครับ ได้อะไรเนี่ยซื้ออะไรมาโดนเขาโหนะบอกก่อน
ไม่รู้อะ
โอ้ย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 อันนี้ของแพงอันนี้ของแพงอันนี้ของแพง
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปนิวยอร์กผมชอบกินกาแฟไง
เอ้ย
เวลาถอด
เอ้ย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยมันได้
โอเค ไม่
กูจับ
จับไปแล้วใช่ไหม
เอ้ยยังไม่จับ
จับไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องแม่ให้แม่มาจับเนาะคุณแม่ครับเดี๋ยวให้แม่มาจับนี่
โอ้โหเลข7
เบอร์7ของใคร
ว่าไม่พ้นบ้านเดียวกัน
เบอร์7นี่เบอร์7นี่
กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วของใคร
มันใหญ่ยังไม่ออกเลยเบอร์1เองมันจัดการ รางวัลใหญ่ไม่ออกกันเลยเบอร์1
บู
ว่าแล้วบ้านเดียวกันเนี่ยเปิดมาเปิดมาเปิดมาเร็ว โอ้เปิดมากูหงายหลังไอ้เหี้ยโอ้โหกูว่าแล้ว
มันคือนี่
มันคืออะไรวะเพื่อนอ๋อที่ปั่นใช่ไหม
ดูดิ
เป็นพัดลมไอน้ำ
พัดลมไอน้ำ
อันนี้
นี่อะไร
ที่รีดเสื้อไอน้ำ แล้วก็ power bank ไว้ชาร์จโทรศัพท์
โอ้ย แม่งเอ้ยเป็นห่วงแม่กูซะด้วย ตอนอยู่บ้านไม่เคยเป็นห่วงน้องรู้จากทรงละแม่งบ้านเดียวกันน่ะ มันเชื่อไม่ทิ้งแถว
เบอร์1
มันได้ของพี่นุก
เบอร์8
เบอร์8
กูว่าเลย
นั่นไงกูว่าแล้ว ได้ของอันนี้เอง
เอาจริงด้วยว่ะได้นุก
กูว่าแล้ว
มานุกมานุกมา ไม่บ้านกูก็ได้กันเองไป3คนแล้ว
ไม่พ้นดูดฝุ่นแมว เชื่อเลย นั่นไง
โอ้แพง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 คุ้มแล้วไปเย็ดแม่มือหมานชิบหาย
หน้าตา
กูว่าแล้วไม่พ้นบ้านเดียวกันเย็ดแม่ตกมาปุ๊บพี่นุกโอ้
นี่คนนี้ดวงดีคนนี้ดวงดีปีนี้
ไหนดูหน้าดิถ้าไม่ได้เบอร์หนึ่งกูต่อยตรงนี้เลยแหละ
ของใครอะเบอร์หนึ่งอะ
ขอยเหม่ง
ไม่ขอยหลัง
เอ้าของมึงเบอร์อะไร
นี่เบอร์หนึ่งเอาไหม
ของมึงเบอร์อะไร
เบอร์เธอแกไปแล้ว
มานี่ มึงต้องได้เบอร์24ถ้าไม่ได้24กูต่อยตรงนี้เลยแหละ เบอร์หนึ่ง
อ้าวของไอ้หลัง
โอ้ยเย็ดแม่ กูว่าแล้วไงกูว่าแล้ว
นี่ลองเปิดให้พี่นุ๊กหน่อย
เปิดแล้ว ของแน่แล้ว
โอ้จบละไอ้เนี่ยไม่ทำแล้ว24กูไม่ให้มึงหรอก
24พอเราดูเลยตึกตักเลย
12พอแล้ว
เท่าไหร่เฮียดูดิ
เอาไป12พอ
โอ้ยได้ของกัปตันได้ของกัปตัน
วายนี่
ของดีของดี
ไม่เห็นกระปุกแบบนี้ไหมเคยดูไอ้นี่ไหมไอ้ช็อกโกแลตอันนั้นน่ะที่มันเขย่าอ่ะ
ไม่มี
เขาเรียกว่าอะไรวะ
โคลามาน่ะเหรอ
โคลามัดอ่ะ เอาไปกินเลยลูก มาไม่ต้องแกะหรอกไปได้แล้ว
แกะไหมแกะไหม
แกะเลยต้องแกะเลย
เป็นเช่นไรก็เป็นการ
โอ้โห
เป็นไงอ่ะ
3,000พอดี3,000พอดี
ไป
ไม่ใช่ ไอ้นี่โง่เว้ย มาเดี๋ยวกูจับให้ลูกกูเองได้เบอร์17ของดิวของดิว
ได้ของดิว
ไม่เป็นไรต้องมันต้องอย่างนั้นไปแล้วดูหนูลุกมาเลย
หนูมานี่เลยจ้า โอ้ยหนูพูดเสียงสักทีตัวพี่แข็งหมดแล้วเนี่ยพี่ขยับไม่ได้เนี่ย หนูจะไปไหน
หนูจะอยู่กับพี่ชายหนู
อันนี้อะไรเนี่ย
มันเป็นได
แม่ครับ ว่ายนะ
รุ่นใหม่ค่ะมีทัชสกรีน
เป็นไดกับตันจะได้ใช้ได้ไปโรงเรียน
แล้วตัดผมทรงเดียวกันกับพ่อเลยจะใช้ยังไง
โอ้ย
โอเค
พ่อลูกตันหัวโล้น จุกลึกๆลึกกว่านี้หน่อย ใจเย็นๆไม่ค่อยไม่ต้องรีบรางวัลจะกำลังจะมา
พี่จะปล่อยมือหนูได้ยัง
อ๋อ พี่ก็อาศัยเล็มน้อยเล็มนิด
แก
14หนูเห็นไหมหนูชอบสี่มันก็มีเลขสี่ลงท้ายด้วยสี่จริงๆเลย
โอ้ได้ของพี่อิงได้ของพี่อิงอ่ะมาพี่อิงมา
นั่นแหละไม่ได้คิดมาก
แกะให้หน่อย
บอกเลยของพี่มีทั้งหวานทั้งขมทั้งเค็ม
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มีครบเลย มันต้องมีทั้งหวานทั้งขมทั้งเค็ม
อันนี้เปรี้ยว
โอ้ย มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหนถ้ากูไปงานใหญ่ๆแล้วกูได้อย่างนี้นะมีดอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวดิรอดูจกลึกๆจกลึก
มีของเซอร์ไพรส์ไง
ๆจกอีกจกอีก
มาพี่ช่วยจกมา หนูจกชาติเหลือเกิน
เปิดเป๋าเปิดเป๋าด้วยเปิดเป๋า
ขอเก็บขนมก่อนนะ
มา
เปิดเป๋าอีกเปิดเป๋าอีก
อุ้ยอุ้ยตึงนะ
อุ้ยตึงนะ
อุ้ยอุ้ยแบงค์พันอุ้ยอุ้ย
พอดีเป๊ะ
โอเค
เดี๋ยวนี่มีลุ้น3 ล้านด้วยนะมีลุ้น3 ล้านนี่ด้วยจะได้3 ล้านหรือเปล่า
โอเคครับ
ได้3 ล้านเฮ้ยตังคืนน้องก่อน
เอาเหรอ
อุ้ยถ้าแกะยาก
มาถ้าแกะยากมานี่ ไม่ยาก เบอร์22โคตรแม่กูไปอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยให้
อุ้ยได้ตังค์คืนว่ะ
เงินสด 3,000 ครับผม
อันนี้เงินสด 3,000 ไม่ต้องแกะเกาะแกะเถอะมึงของมึงอะกูเกะกะ
ไม่ต้องแกะก็ได้มันเสียเวลา
ไม่อ่ะโอเคเงินสด 3,000 โอน
ไป
เดี๋ยวไปโอนเดี๋ยวไปโอนหลังไมค์
ไป มาแล้วกูจกให้
เดี๋ยวให้กบจกให้กบจกอ่ะ
เอาเบอร์23แล้วนี่
ผมตอบมาเหรอ
เบอร์10เบอร์ใครวะ
เฮ้ยของกูไม่ออกเนี่ย นี่ดูของพี่มิมเขามีให้มึงเลยเนี่ยดู Samsung A6
พร้อมสายชาร์จ
ไปดูราคาดูราคา 2,900 เป๊ะ
เป๊ะ
นี่ซื้อที่ชาร์จอีกซื้อชาร์จอีก
ที่ชาร์จมัน 0.00 บาทนะ เบอร์16นะครับพี่อย่านะอย่านะ
เบอร์ใหญ่อะ
24
เฮ้ย นี่
ไม่
เป็นไง
ก็ให้เขาแกะให้เขาหน่อยอ่ะ
แล้วแกะ
อันนี้ของใครเนี่ยของคุณคิง
อ้าว
สร้อยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ทอง
อะไรอะตา
โอ้ทองหนึ่ง
สองสลึง
สองสลึง
ตาอะไร
อุ้ยทอง
สองแท่งเป็นทองแท่งทองแท่งพี่ไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะไปปุ๊บก็ขายเลย
10,000 กว่าบาทได้แน่นอนอุ้ย
22,000 22,000
อุ้ย 22,000
โคราชไม่อยากไปบ้าง
ไม่เป็นไรไปก็ได้ไปพี่ไปเชื่อผม ไป
ต่อไปตาโก
วันนี้ของแม่ชัวร์เลย
แม่กูจะบอกแล้วว่าเป็นแม่กู
แม่กู อันนี้ได้ไหมเนี่ยได้แหละเนาะ
แม่ใคร
ได้ได้
ไหนเดี๋ยวดูให้เพื่อนอ่ะจับต่อเลยไหม
3,000 เหมือนกันโอ้ยกูคุ้มจัดเลยว่ะ 22,000 ได้ 3,000 นี่เอ้ยเดี๋ยวให้แม่จับต่อเลย
15
อ่ะ15หลุย
วาย โดนไอ้หลุยซะแล้ว วายแม่มึงใช้ไม่เป็นหรอกเพื่อน
ไปเปิดก่อน
อ๋ออยู่ในนี้แม่หลอกกูดีนะ
โอ้โห กี่พันมันอ่ะ
ไอ้หลุยขาดไอ้หลุยขาด
เดี๋ยวเอาหนังให้เพิ่ม
อ๋อเดี๋ยวให้เพิ่มแม่กูเท่าทุนเลย
โอ้โหแม่เท่าทุน แม่จกแม่จกครับแม่จก
ไม่ใช่แม่ไปเดี๋ยวหลุยอ่ะ
ขอแม่ลำโพง
16
ซินมา
โอ้แม่กู ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวรอดูก่อนอ่ะ
แม่เอ้ยไม่ได้ซองแดง
เฮ้ย
พี่แรง
อ๋อเสื้อกันหนาวอุ้ย
พี่หนาวอ่ะแต่พี่ไม่อยากใส่เสื้อตัวนี้ ตัวนี้คันน่ะ
ใส่ไหมพี่ใส่ไหม
ใส่
ไปเอาต่อไปทางซินจับมีแค่ของเจกับของแม่แหม่ม
เจโต
13ค่ะ
อุ้ยได้แม่แหม่มด้วยแม่แหม่มครับ ของแม่
แม่แหม่มอ่ะ ว่าแล้ว
แกะให้แม่หน่อยแกะให้แม่หน่อย
อุ้ย นับก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูแม่แหม่มจะให้ดิ
เป็นปึกเลย
โอ้โหมีดอยู่ไหนวะ
4
5
ปังปังค่ะปังปัง
โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเขาดาวเลยนะครับอีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาเขาดาวพร้อมๆกันนะครับทุกคนไป
9 8 7
รับเลย
6 5